สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 มินบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะมีรถมานำเสนอเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถข้างหลังนี้นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2014 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะไปชมนะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ลูกค้าเพื่อจะไม่พลาดนะคะ อัปเดตนะคะ ลูกค้าช่องทางการติดต่อของแหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะเพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ ลูกค้าราคาประหยัดค่ะ ลูกค้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูเลยค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็น body สีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นรถที่นานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ ที่เป็นสี body นี้เลยนะคะ สีน้ำตาลสวยค่ะลูกค้า ใครที่ได้ไปมาบอกเลยถือว่าคุ้มนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมของเขาจะมีในส่วนของตราสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ ลูกค้า ในส่วนของเลขทะเบียนค่ะ จะเป็น4กไก่ชชดา7497 ค่ะ ก็ชัดเป็นทะเบียนนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อนิดนึงค่ะ ลูกค้าในส่วนของไฟค่ะ ไฟคันนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะ รถสวยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางคันนี้ค่ะ ก็จะได้ยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าใช้ดอกกันยาวๆนะคะ ลูกค้าแม็กเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีสัญลักษณ์นะคะ ลูกค้าของ VVTi ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กระจกคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ลูกค้ารายละเอียดนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนทั้งคันเลยนี่แหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะฟิล์มติดมาพร้อมเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าฟิล์มติดมาให้รอบคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ายางหลังก็เหมือนกันค่ะ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อนิดนึงในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ LED นะคะ ลูกค้าไฟทับทิมและไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Corolla Altis 1.6G สีน้ำตาลเข้มสวยจริงๆ และนะคะติดมาให้รอบคันเลยติดฟิล์มเนาะไม่มีรอยนะคะรู้เลยว่ารถสวยนะคะ ลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มในส่วนของยางนะคะ ยางหลังทางด้านซ้ายก็ดอกยางเต็มๆนะคะ ในส่วนของแก๊สโซฮอล์เติม 9195 รองรับ E20 E85 แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รายละเอียดทางด้านฝั่งนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะคะ รถของเราเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่จับของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รายละเอียดสวยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะส่วนของหลังคาข้างบนค่ะ สภาพสวยค่ะ ไม่มีรอยบุบนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้ค่ะ Duo VVTi นะคะรถสวยจริงๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ รายละเอียดภายนอกสวยขนาดนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ลูกค้าสำหรับนะคะ ภายในรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดในรถสักครู่นะคะ เปิดแล้วนะคะ ภายในรถคันนี้ค่ะ ข้างนอกเป็นสีน้ำตาลเข้ม ข้างในจะเป็นสีเหมือนแบบสีเบจนะคะ สีเบจนี่เลยตัดกับคอนโซลของเขานะคะ ลูกค้า ในส่วนของน็อตทุกตัวคงสภาพเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ เบาะคันนี้ค่ะนี่ได้เป็นเบาะหนังด้วย เป็นเบาะหนังสีครีมค่ะลูกค้า พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยอยู่นะคะ แต่ว่ายังสามารถรับเสียงเขาเรียกว่าอะไร รับโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะสำหรับรถคันนี้ ขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แอร์อนาล็อกค่ะ คอนโซลภายในจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจเนาะ ฟังสบายๆด้วย CD USB พร้อมนะคะ ลูกค้า ข้างในเบาะหนังแบบกลิ่นหอมมากเลยลูกค้า ที่วางแก้ว2ใบนะคะ และนี่เลยนะคะ ที่ใส่เขาเรียกว่าอะไร ใส่ซองใส่อุปกรณ์นะ รถภายในสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า และมีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย ไม่ต้องกลัวเลยหายห่วงนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ารถไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน โครงสร้างเดิมๆนะคะ บอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ Altis นะเป็นรถที่สมรรถนะค่อนข้างถึกนะคะ ลูกค้านี่ค่ะเป็นสีเขาเรียกว่าสีเบจตัดกับสีดำนะคะ เบาะภายในของเขาค่ะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ หรือสีเบจนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะลูกค้าผ้ายางค่ะนี่ที่วางเท้ามีให้พร้อม รถสวยทั้งคันรถเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ไปไหนคือแบบเขาบอกเลยว่ารถเราอ่ะสวยทุกคันสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะคะ เรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้า น็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า ดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ เป็นไงลูกค้ารถสวยใช่ไหมรถสวยทั้งคันเลย ที่เก็บอุปกรณ์สามารถเก็บได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะยางอะไหล่ค่ะนี่ยางอะไหล่ก็ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะ แม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อมนะคะรอยเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยซีลทางมะพร้าวนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้รายละเอียดบอกเลยว่าได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ รถเราไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพสวยทั้งคันนะคะ รถเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเป็นโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ ไม่มีตำหนิชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ มั่นใจในคุณภาพของเราได้เลยเปิดมาทั้งหมด 22 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะขออนุญาตนะคะ ลูกค้าเปิดในส่วนของฝากระโปรงเดี๋ยวสักครู่นะคะ สำหรับนะคะรถคันนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะเดี๋ยวให้ดูสังเกตง่ายๆเลยนะคะคานทั้งสองข้างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าเครื่องยนต์ค่ะจะเป็น Duo VVTi แล้วนะคะน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์จากโรงงานนะคะลูกค้าน็อตทุกตัวค่ะยังอยู่ในสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะลูกค้ารถคันนี้ค่ะไม่มีรอยนะคะนี่นะคะให้ดูเลยนะคะหม้อน้ำค่ะน้ำมันเครื่องเราถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ให้ดูในส่วนของ การความร้อนนะคะลูกค้าสติกเกอร์มอก.ยังอยู่ครบค่ะ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้นะคะรอยอาร์ตนะคะลูกค้าให้ดูเลยนะคะตรงนี้ว่ารถเราสวยแค่ไหนนะคะลูกค้า เป็นรถเดิมๆทั้งคันนะคะลูกค้าบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะน็อตทุกตัวค่ะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะนี่ให้ดูนะคะน็อตทุกตัวอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะนี่ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะแบตเตอรี่ค่ะแบตเตอรี่นี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะลูกค้าน้ำมันเครื่องแก้มซ้ายแก้มขวายังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะรถเราเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะลูกค้าช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะจะเป็นเบอร์ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะเบอร์นี้ค่ะสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่ประกอบอาชีพนะคะพนักงานบริษัทนะคะหรือข้าราชการนะคะสามารถค่ะเอสฟาสนะได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะเพียงเตรียมนำบัตรประชาชน 1 ทะเบียนบ้านค่ะ 2 บัตรประชาชนค่ะ 3 สลิปเงินเดือนค่ะ 3 เดือนค่ะหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะลูกค้า 4 statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะขอให้คุณนะคะมีอาชีพที่ชัดเจนค่ะลูกค้าตรวจสอบได้ค่ะก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะลูกค้าเพียงอยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นค่ะติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมติดแบ็คลิสต์ออกได้ค่ะขอให้คุณนะคะลูกค้า มีงบดาวน์นะคะมีคนค้ำ1คนที่มีกรรมสิทธิ์ในโฉนดบ้านนะคะสำหรับนะคะ Toyota Altis เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2014 นะคะราคานะคะเสนอขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะลูกค้ารายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะออกรถไปเลยสวยๆนะคะสำหรับ Altis คันนี้นะคะลูกค้าช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 080 นะคะ 403 ค่ะ 0163 ค่ะติดต่อแหม่มได้เลยนะคะ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่นของพิเศษของแหม่มเดือนนี้นะใครที่มาออกรถกับแหม่มนะคะลูกค้าแหม่มแถมในส่วนของบริการฉุกเฉินเครื่องบริการฉุกเฉินนะคะ24 ชั่วโมงให้ 1 ปีค่ะบริการเครื่องเกียร์นานถึง 6 เดือนค่ะน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะลูกค้าและยังไม่พอนะคะลูกค้ามี warranty ให้อีก 30 วันนะคะ service นะคะลูกค้าสำหรับใครที่ออกรถไปแล้วนะคะลูกค้าเรามี warranty ให้ 30 วันเลยรถมีปัญหานะคะเข้ามาที่บริษัทได้เลยนะคะลูกค้ารถสวยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำลูกค้ารับรถไปแล้วเจอนะคะลูกค้ายินดีค่ะ นะคะลูกค้ารับซื้อคืนนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทำการมาทั้งหมด 22 ปีแล้วนะคะตอนนี้นะคะลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะลูกค้ารถสวยทุกคันเปิดทำการทุกวันค่ะตั้งแต่ 8:30 นค่ะลูกค้าถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะลูกค้าไม่เว้นวันหยุดนะคะลูกค้ามาได้ทุกวันมา test ได้ทุกคันนะคะลูกค้าสำหรับรถสวยๆใครอยากได้รีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากช่องทางการติดต่อเนาะก็จะเป็นเบอร์แหม่มรายละเอียดให้ไปแล้วนะคะและฝากของ FC ของแหม่มทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะลูกค้าและแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อแหม่มเข้ามานะคะอัลติสสีน้ำตาลแค่มีคันนี้แค่คันเดียวด้วยนะคะลูกค้าเพราะนานๆจะเข้ามาเป็นสีน้ำตาลเข้มส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะลูกค้ารีบเข้ามาดูรถก่อนค่ะลูกค้าแล้วค่อยตัดสินใจนะคะลูกค้ามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า10สถาบันนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะแล้วพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้นะคะสวัสดีค่ะ